สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ เอส โอ เอส สำหรับสาวไทยที่อยู่ประเทศเยอรมนีก็ โทรติดต่อคุณชัยสุดใจมาบอกคุณชัยคะตอนนี้ permit นะ หมดอายุแล้วจะทำไงบ้างนะครับ อยู่ที่ประเทศเยอรมนี แล้วผมถามว่าอ้าวแล้วทำไมสามีไม่ต่อให้ล่ะ สามีบอกว่าไม่มีเวลาทำให้ แล้วเธอก็อยู่งี้แหละ ไม่เป็นไร ไม่ต้องไปต่อ permit หรอกนะครับ นะแล้วก็ให้อยู่เงี้ยเดี๋ยวเธออยู่ได้ แต่ตามกฎหมายแล้วมันอยู่ไม่ได้นะ คุณต้องต่อนะครับ เพราะว่าสมมติว่ามันมีเวลาห้าปีนะห้าปีคุณอยู่ได้สี่ปีครึ่งแล้ว แล้วสี่ปีอีกเก้าเดือนมันต้องต่อต่อไปเราต้องไปที่ตำรวจนะตมก็ไปต่อที่นั่นนะ แต่ปัญหาสามีเขาวางแผนว่านะครับว่าไม่ต้องต่อเอกสารให้ ไม่ต้องต่อนู่นต่อนี่ให้นะครับ แล้วตัวนี้จะมีปัญหากับตำรวจที่จะต่อทีหลังและบางคนก็ไม่ให้ภรรยาเรียนหนังสือก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาเรียนรู้เรื่องความรู้นี้ว่าเป็นไงบ้างนะครับสำหรับ เอฟ ซี หลายๆคนที่ติดตามคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้คุณชัยสวิตเซอร์แลนด์ด้วยนะครับ ผมอยากให้คนไทยที่อยู่ต่างประเทศมีความรู้ เพราะบางคนสามีก็รักใคร่ดี แต่บางคนสามีบอกอ่ะฉันไม่เอาละฉันไม่ทำต่ออ่าใบ permit ให้เธออยู่ที่นี่ต่อแล้วไปที่อื่นแล้วกัน อันเนี้ยนะครับต้องระวังนะสำหรับคนไทยที่อยู่ ในต่างประเทศจะเป็นประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับจะเป็นประเทศเยอรมนีจะเป็นประเทศ ในโซนยุโรปหลายๆคนที่ติดตามคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์มารับชมรับฟังนะครับในกรณีนะครับเราได้หาข้อมูลว่า ถ้าสามีไม่ ต่อนะ permit ให้กับภรรยาต้องทำยังไงกันบ้าง วิธีการแก้ปัญหาทำยังไงกันบ้าง วันนี้เรามีความรู้มาให้สำหรับสาวไทยที่อยู่ต่างประเทศต้องแก้ปัญหาตามนี้ครับอ่ะสวัสดีครับน้องออมมานะครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าตอนนี้เราไลฟ์สดกันอยู่แล้วเมื่อกี้ขอหาข้อมูลให้ผมเรียบร้อยใช่ไหม
ค่ะ
ก็ให้น้องแต้เป็นพี่เลี้ยงด้วยเพราะน้องเขาใหม่อยู่นะครับผม
ค่ะ
อ่ะช้าช้าชัดชัดๆถ้า stop เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมอ่ะว่ามาครับผม
ค่ะ กรณีที่สามีชาวเยอรมันค่ะ จงใจปล่อยให้อ่าใบอนุญาตพำนักนะคะ
อือหือ
อ่าของภรรยาชาวไทยเนาะหมดอายุเพื่อให้ถูกส่งกลับประเทศไทยค่ะ
ครับ อันนี้เดี๋ยวแป๊บนึง
เรา จ้ะ
ก็คือเขาจงใจที่จะให้ภรรยาหมดอายุเนี่ยกูหย่าไม่ได้แล้วฉันหย่าไม่ได้แล้ว
ค่ะ
ก็ใช้วิธีนี้เอาแล้วกัน แล้วคนไทยบางคนไม่รู้ แล้วโทรมาหาผมว่าเออคุณชัยจะทำไงต่อ เพราะว่าตอนนี้ หมดเป็นเดือนกว่าแล้วจะแก้ปัญหาไงดี สามีบอกไม่ต้องไปทำหรอกมันอยู่ได้ อันนี้ผิดกฎหมายนะ บอกไว้ก่อนผิดกฎหมายนะอ่ะต่อครับ
ค่ะ แนวทางอ่าการแก้ไขปัญหานะคะ
ครับ
เราก็จะต้องตรวจสอบสถานะใบอนุญาตพำนักทันทีค่ะ
อืม อ่าครับ
ค่ะ แล้วก็อ่าหากใบอ่าอนุญาตพำนักเนาะหมดอายุ